สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมัดหมี่กับแม่มาทำอะไรนะ
มาจากวันจีนรถตู้ค่ะ
อู้เก่งจังเลย หนูไปได้ตังค์มาจากไหนคะ
จากไม่หาค่ะ
เออจากแม่ฮักค่ะแม่ฮักแม่ฮักของใครคะ
แม่ของหนูค่ะ
เออแม่ฮักของหนูค่ะ อ่า หนูก็จะแบ่งมาออมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบ่งไว้ซื้อขนมซื้อนมซื้อเพื่อใช่ไหมคะ
แต่งตัวเป็นอะไรนะเมื่อคืนแต่งตัว
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนแต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะเพชรอะไรนะ
ตุนเพชรตุนตุน
เออทำทำปากยังไงคิดเนาะ
เพชรตุนตุน
อ่ะ
<laughs> เป็นน้ำถึง
โอ้ย
เออไอหยอดเลยค่ะ
อันนี้น้องมัดหมี่ก็จะมาออมนะคะพี่น้องคะ
ออมไว้ซื้อรถตู้
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะได้สองล้อแล้วมั้ง
ได้สองร้อยแล้วเนาะ
<laughs> ขอบคุณแม่ฮักนะครับที่ โอนมาลัยน้ำใจให้น้องมัดหมี่นะครับ เอ็นดูนะครับโอนมาทางออนไลน์
ก็ขอบคุณขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่อ่าทั้งอยู่ในด้อมบ้านฮักครูจูนี่ด้อมบ้านฮักน้องมัดหมี่นะคะ แล้วก็อ่าจากแม่ๆที่โอนมาจากข้างนอกด้วยนะคะ ที่ support แล้วก็ เมตตาน้องมัดหมี่นะคะ ขอบคุณแม่ๆหลายๆเด้อนะคะ ที่ อ่า
หยอดลูกหยอด
แล้วก็ขอบคุณแม่จากด้อมพี่ยูริด้วยนะคะ ที่มอบให้กับน้องมัดหมี่
ขอบคุณบอสบิ๊กนะคร
ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ให้โอกาสนี่
ับที่ให้โอกาส น้องมัดหมี่ไปขึ้นเวทีด้วยขอบคุณเออบอสชินจังนะครับ
ขอบคุณบอสชินจัง ขอบคุณบอสชินจังเพชรนนตุลนะคะขอบคุณทุกๆคนเลย
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับนาๆในค่าย
ค่ะ ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง แล้วก็น้องๆที่ช่วยกันดูแลหลานหน่อย <laughs> ว่ากันอุ้มสุคนนะคะ เพราะว่า น้องๆในค่ายเห็นหลานก็อ่อนหลานเพราะกันอยากหยอกหลาน ไปแรกๆก็อาจสิตื่นแน่นะคะพอนานๆไปก็เริ่มชินและเริ่มถามหาแล้วนะคะ อู้หยอดหมดเลยเหรอ ว้าว นี่
ให้หยอดลูกหยอด
หยอดเลยค่ะ
ขอไทยเยอะ
อยากให้เยอะๆเลย
หนูจะหยอดไว้ไปทำอะไรคะ
ไปทีละตัวค่ะ
อ๋อ อยากไปซื้อรถตู้ค่ะ
เพิ่นไปเห็นรถตู้อันบริษัทเพิ่นก็ อยากไปขี่ อยากไปขี่อยากไปคืนเพิ่นว่าอยากได้รถตู้ไปฮอดปุ๊บจอดรถเห็นรถตู้บริษัทหนูอยากได้รถตู้อ่ะว่านะโอ้ยอยากได้ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะของบอสซั่นดอก
เดี๋ยวออมไปเลยแล้วก็ได้ลูก
นี่ ออมไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้แม่แม่เพิ่น support อยู่
ได้ แล้วลูกจูนะได้แล้ว